เพื่อนรักลำไยสุดสะเทือนใจปมลำไยเลิกปุ้ย L.กฮ. เผยจุดที่น่ากลัวที่สุดปุ้ย L.กฮ. ร่ายยาวหลังเลิกลำไยจากกรณีข่าวดังความรักของนักร้องดังครับอย่างลำไยไหทองคำและปุ้ย L.กฮ. สิ้นสุดลงโดยทั้งคู่นั้นได้ประกาศลดสถานะกลับมาโสดพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทำเอาแฟนคลับนั้นต่างตกใจและก็ช็อกไปตามๆกันซึ่งลำไยไหทองคำนั้นเปิดเผยว่าทั้งคู่ได้พูดคุยและจบความสัมพันธ์กันด้วยดีโดยเธอนั้นโพสต์ผ่าน Facebook เมื่อเช้านี้ครับวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องของมือที่สามคุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดีขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวงเล็บไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะขณะเดียวกันเองนะครับเพื่อนสนิทของลำไยอย่างเนสกาแฟศรีนครก็ได้โพสต์ถึงการเลิกลากันในครั้งนี้โดยกล่าวว่าจุดอิ่มตัวน่ากลัวที่สุดไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหนไม่รู้ว่าหมดรักเมื่อไหร่ชีวิตคู่คือความไม่แน่นอนและได้เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ในช่องคอมเมนต์ว่าโพสต์นี้เล่นอะไรไม่ออกช็อกอยู่ความรักนั้นเป็นสิ่งสวยงามเสมอทุกอย่างมีเวลาของมันเกิดขึ้นได้ก็ดับสลายตามกาลเวลาชีวิตคู่คือความไม่แน่นอนวันนี้โค้ดเล่นอะไรไม่ออกช็อกคู่เพื่อนตัวเองตั้งสติแป๊บเดี๋ยวกลับมาซึ่งการประกาศลดสถานะในครั้งนี้ครับทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นรู้สึกใจหายและช็อกไปตามๆกันโดยบางคนนั้นก็ยังได้คอมเมนต์ว่าไม่อยากให้เป็นคู่ของลำไยเลยซึ่งเน็ตกาแฟนั้นก็ได้เข้าไปตอบกลับว่าช็อกไปตามๆกันค่ะด้านปุ้ย L.กฮ. เองนั้นก็ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวผ่าน Facebook พร้อมกับบอกว่าขออนุญาตเอารูปสิบปีที่แล้วมาลงนะครับน้องลำไยไม่เคยมองคนที่ความดังหรือทรัพย์สินเงินทองน้องลำไยไม่เคยคิดว่าตัวน้องลำไยดังมากๆแล้วจะต้องเลือกคนใหม่เราดีต่อกันมาโดยตลอดตอนนี้ถ้าถามผมผมว่าเราสองคนรักและผูกพันกันมากความรักก็ยังอยู่ที่เดิมผมก็ยังอยู่ที่เดิมน้องลำไยก็ยังอยู่ที่เดิมแต่แค่บางมุมมองอาจจะมองกันไม่เหมือนเดิมผมเคยบอกน้องลำไยเสมอว่าเรามาเป็นครอบครัวเราไม่ได้มาติดคุกเราสองคนมีอิสระทางความคิดเท่าเทียมกันจะไม่มีคำว่าเอออด่าทอสาเสียทำลายเอาชนะกันเราจะมีแต่ความเข้าใจกันจริงๆเราคุยเรื่องการใช้ชีวิตกันมาสักพักแล้วครับว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างอยากลองใช้ชีวิตกันเราจะต้องแบบไหนและปฏิบัติตัวอย่างไรก็ได้คำตอบว่าเราจะดูแลกันไปมากันเหมือนเดิมผมก็จะพยายามเลี่ยงๆไม่เข้าบ้านวันที่น้องลำไยอยู่บ้านคืนนี้ผมอยู่เชียงใหม่พรุ่งนี้ผมเล่นพะเยามะรืนผมกลับบ้านอันดับแรกผมจะต้องเก็บที่นอนลงมานอนข้างล่างและคิดทบทวนทุกอย่างให้ดีอีกรอบแล้วถามน้องลำไยอีกครั้งว่าเราตกลงกันแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมก็จะขนที่นอนมานอนไกลจากห้องน้องลำไยอีกห้องหนึ่งแล้วก็คิดทบทวนทุกอย่างอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะผมก็จะขนที่นอนมานอนห้องถัดไปที่ไกลกว่าเดิมจากห้องเดิมแล้วผมก็จะคิดทบทวนอีกรอบแล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกครั้งว่าตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะรอบนี้ผมก็จะขนที่นอนไปนอนห้องซ้อมแล้วก็จะไม่ถามอะไรอีกเลยแต่บ้านมีหลายห้องนอนพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ทุกๆคนเชื่อผมนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติทุกอย่างมีเสื่อมดับสลายตามธรรมชาติวางให้ไวอย่าไปแบกถือไว้เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเบาลง